ใช้ได้โอเคนะครับหมายเดิมหมายเก่านะครับ เดี๋ยวที่เราใช้ก็ เต่านินจาสายหลอนครับ ใบหลิวสองใบนะใบเล็กๆลอง กัดไม่โดนครับ เรียบร้อยครับเที่ยวนี้ไม่พลาดครับผมโอ้โห ตอนนี้จ้าสายหลอนครับ โอเคนะครับ โอ้โหนี่ครับ ไซโลครับผม โอเคนะครับเต่านินจาสายหลอนนะครับสำหรับเหยื่อที่เราใช้นะครับ โอเคนะครับ ใบหลิวสองใบเล็กๆครับเคาะกันเสียง เล้าเนียนๆครับผม ไม้แหนเงี้ย ใช้ได้ผลดีเลยนะครับผม สำหรับเต่านินจาสายหลอนนะครับ โอ้โหใช้ ใช้สวยเลยครับใช้โลเลย อือหือ เอาท่าครับผม เก็บครับ โอเคนะครับ ตีซ้ำหมายเดิมนะครับเต่านินจานะครับ
A few moments later.
โอ้ยตัวที่สองครับโอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้โหหมายนี้ครับผมมาทีไรไม่เคยผิดหวังครับ โอ้โห เต็มปากเต็มคำครับผม โอ้ โอ้โหนะครับ สุดยอดครับ <laughs> เหยื่อครับผม ดูเหยื่อดูเหยื่อ เต่านินจาสายหลอนครับโอ้โห ฝากด้วยครับสำหรับผลงานกบเ เต่านินจาสายหลอนนะครับผม ซึ่งอยู่ใน ซึ่งตอนนี้ก็วางจำหน่ายแล้วนะครับในราคาตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผม นะครับ แต่อยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะครับตอนนี้นะครับ เอ่อหนึ่งร้อย เอ่อจะอยู่ในชุด อยู่ในชุดโปรโมชั่นนะครับสามตัวนะครับ สามตัว สามร้อยสามตัวสามร้อยนะครับสามร้อยส่งฟรีนะครับ โอเคนะครับ สุดยอดครับผม โอ้ยแจ๋วครับ ก็คือใบหลิวของเขาเนี่ยจะ อ่าเดี๋ยวผมจะออกมาให้ดูนะครับ ใบหลิวของเขาจะไม่ไม่ไม่ นี่จะเล็กนะครับใบหลิวของเขาจะเล็กมากนะครับเนี่ย ใบหลิวของเขาจะเล็กมากนะครับเล็กกว่าใบหลิวทั่วไปนะครับคือเล็กสุดนะครับ เล็กสุด เล็กมากนะครับดู ดูเล็บนิ้วก้อยครับ เล็บนิ้วก้อย เล็กกว่าเล็บนิ้วก้อยนะครับผม มีสองใบหลิวนะครับ เวลาเคาะกันเสียงเขาจะเบามากครับกิ๊ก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 เบาๆนะครับ แล้วเวลาวิ่งเวลามันวิ่งเวลาเราลากเร็วๆเนี่ยโคตรเนียนนะครับ อ่า นะครับนี่ครับ เนื้อยางนิ่มครับผมปากไม่มี การปากฉีก นิ่มครับผม ไม่แข็งกระด้างนะครับนิ่ม โอเคครับโอ้ใช้ดีครับ ฝากไว้ด้วยครับผมโอเคครับ โอ้ยกัดอย่างนี้ กัดอย่างนี้ยอมครับดึงเลย ดึงกระชากเลย จะกัดอีกไหมเนาะหรือกัดแบบนี้นะ กัดไม่แม่น กัดไม่แม่น อืมกัดก็คือ Nope. Nope. โดนแล้วครับเรียบร้อยครับผม โอ้โห โหแต้มที่สามครับ สำหรับ โอ้โหพระเอกของงานเราครับ แต้มที่สามครับ ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ครับ นินจาเต่าครับผมนินจาเต่าสายหลอนนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับโอ้ยใช้ดีครับผม โอ้ ใบหลิว สองใบเล็กๆโอ้คอกัน โอเคครับโอ้โหแน่นเลย สามนะครับไม้นี้โอเค รูปแล้วไม้นี้เขาได้สามตัวนะครับผม เต่านินจาล้วนๆครับ โอเคนะครับ โอเค ใส่ ใส่ไปใส่ไปใส่ โอ้ย จับป่าแปดมือไป โอเคครับโอ้สุดยอด ไม้นี้มันสุดยอดดีๆครับมาย่ำไหนกับย่ำนั่นครับ โอ้ย โอเคครับ เต่านินจาแล้วครับแบตจะหมดครับผม โอเคครับ อืมเรียบร้อยตัวนี้ เรียบร้อยครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้สุดยอดดีเลยครับ อุ้ย นินจาเต่าสายหลอนครับผม เมื่อ กัดดีครับ ซึ่งคืนมันฝนตกครับผมคืนฝนตกบัดที่นี่ปลากัดดีอีหลีมื้อนี้ โอ้ย บ่ทันได้ฮอดเที่ยงอยู่ผมบ่แม่นได้ฮอดยี่สิบตัวแล้ววะ ยังไม่ถึงเที่ยงเลยครับ ผมว่าน่าจะยี่สิบแล้วล่ะ ให้ยี่สิบตัวแล้วยี่สิบแต้มแล้ว โอ้ผมผมลืมกดท้ายมาครับ ตัวงี้เลย โอ้ยคนละคนถ่ายอยู่ สวยเลย ใส่สวยเลยครับ อือหือ เรียบร้อย ใส่สวยอีกแล้วครับ โอเคครับโอ้ยอ้วนตับเลยครับผม เนื้อนะครับ เต่านินจาสายหลอนครับผม สุดยอดครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ผมว่าผมจะพักแล้วล่ะผมเหนื่อยผมวัดจนเหนื่อยเลยปลาน่าจะยี่สิบแล้วล่ะครับ โอเคนะครับผม ผมโอ้ยไม่ได้เห็นช็อตดีๆเลยโอ้ย มาแล้ว แต่ตัวสวยๆครับ กัดลึกดูดิ เอาปลาอะไรอ่ะ อุ้ยปลากระสงครับ อุ้ย อุ้ย ปลากระสงครับตัวใหญ่มากเลย โอ้โหเป็นโลเหรอครับ อุ้ยเป็นโลเลยปลาสงตัวนี้ครับ อุ้ยผมขอนะครับตัวนี้โอ้ยกิน นี่ครับ เต่านินจานะครับ โอ้ยโอ้โหนู่นกินเข้าไปเลยลึกเข้าไปในคอเลยครับโอ้โห สุดยอดมากครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับสำหรับ เอ่อเต่านินจานะครับเต่านินจาสายหลอนนะครับของค่ายเอ่อ เอ่อพีกาซัสนะครับไม่ไม่ได้ช็อตสวยๆเลยครับโอ้โห กัดดียิบ กัดดียอด จอดตรงไหนได้ตรงนั้นโอ้โหมัน โอ้สุดยอดครับผม เหยื่อก็นี่แหละครับ โอเคครับหมานเสื้อผมนี่ <laughs> อืม นั่นนั่นนั่นผมบอกแล้วมันหมาน รูดบ่เอาอยู่ เอ้ยบ่ธรรมดาพี่น้องเมื่อนี้คือคือเต็ดเอียงก็คือคือโอ้ยหมานครับเต่านินจาครับสายร้อนร้อนนี่ลีมื้อนี้รู้สึกว่าสีร้อนร้อน <laughs> เต่านินจาสายร้อนครับผมโอ้มวนมวนครับมื้อนี้ โอ้ยมากับเต่าคือมันแท้เนาะ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมสิ ป่าในเบื้องรถเอารถพูดอ่ะโอ้ มันเป็นสามสิบหรือเปล่าครับโอเคครับอุ้ยแต่ไปถือครับว่างั้น ผมกับข้าแต่เนี่ยเบิ่งกล่อง อุ้ยไม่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  มันต้องมาอีกมันต้องมาอีกกัดอีก ฮึ นี่ละไม่นี่ละ เอาบ่มาจ่อย <laughs> ฮึ หืมหืมไม่นี่ละ กันแม่กันแม่ กันแม่ เจ็ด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  บ่มาจ่อยเสียหลัด ทั้งนี้ห้องทั้งนี้ เตือนมาอีกครับ เตือนมาไหม งั้นคือส่งกัดยันยันเพิ่น เตือนมาไหม พูน อยู่พูนแล้ว นี่ดอก นี่ก็ได้ ไปอยู่พูนแล้วนี่ก็ได้ อืมลอยละลิ้วปีละล่องครับอืมลอยละลิ้วปีละล่อง รุดเลยด้วยครับรุดจากเงียแล้วเขาต้องลงเอาละ อืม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 โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว่าสักโอ้ย เฮ้ยมวนครับมองนี่สองตัวเอาโอเคพอแล้วไปครับไปมองไหม เย็นมันเดี๋ยวตีคักๆเดี๋ยวมันเข็ดครับ อืมมองละตัวสองตัวพอแล้ว โอ้ รู้สึกว่า ที่เตรียมกันแล้ว รู้ <laughs> สึกว่าถังน้อยหน่อยแล้วนี่แนวใดวะโอ้พี่น้องเบิ้ง พี่น้องเอ้ยเหมือนเติบเลยครับปลาได้โอ้ยปลากินดีคักเด้อพี่น้องเอ้ยเขาต้องฟ้าวไปแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว <laughs> เขาต้องฟ้าวตีครับเขาพันได้กินเลยครับ ใกล้จะเที่ยงแล้วสิบเอ็ดโมงแล้ว โอเคครับ ปลาสามสิบอัพแล้วแน่นอนนะครับ เอาไว้สักวันเด้อครับสิบ่ค่อยได้ท้ายแล้วเพราะว่าฝนมันสิมาแล้วฟ้าวตี โอเคครับผมนี่แหละครับ ฝนสิมาแล้วเด็ดเน่าครับ มาเที่ยวได้ก็ได้เท่านั้นมึงแต่ว่าเที่ยวนี้สิกัดบ่ บ่เห็นว่าไปใส่ ขยับใส่เงียอยู่แต่ว่าอยู่ใส่บุ ปึ๊บอืมโอ้บักไงโอ้บักไงครับโอ้ โอ้บักไงเลยโอ้ โอ้ว่าอยู่มันยังติ่งน้ำ อุ้ยอุ้ยเขาท่าครับอืม อุ้ยฝนมากี่ตัวครับ ฝนย้ำหัวผมอีกบ่โดน อุ้ยใส่สวยครับ โอ้ยอ้วนตึบเลยครับ โอ้โหนี่ครับ ไอ้ นินจาเต่าใส่หล่อน <laughs> โอ้สุดยอดครับ ไอ้เต่าสุดยอดเลยไอ้เต่า ไอ้เต่าไอ้เต่า เบิ่งเบิ่งฝนย้ำหัว เอาเอา เสียดาย กินเล็กแห้ง เดี๋ยวฝนย้ำหัวแล้วฝนย้ำหัวแล้วโอ้ย เฮ้ยฝน ป่าอันเนี้ย นินจาเต่าครับโอ้สุดยอดครับผม ใบลิ้วนี่หน่อยนะครับใบลิ้วนี่หน่อยข้อกันกิ๊ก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 คอดังบ่แห้งจ่อยครับดังให้ค่อยฝนตกครับพี่น้อง ตอนนี้โอ้ยปกติบ่ายโมงเลยครับ เที่ยงบ่ายโมงหนึ่งฝนตก โอ้บ่เป็นแต่เศร้าง่ายพร้อมครับ มืดทั่วฟ้าทั่วหมอกเลย โอ้แนวเลยน้อง ไปกัดที่นู่นครับโอ้ยไม่เห็น ไม่เห็นช็อตกัด ไอ้นี่บัง โอ้ยป่าบัง โอ้ไม่เห็นช็อตกัด กัดอยู่ฝั่งนี้ไม่ติด อุ๊บอือหือ เรียบร้อยครับ กัดอยู่ฝั่งนี้แต่ไม่ติด เรามาฝั่งนี้โอ้หลุดพอดี อุ๊บอืม โอเคครับ เหยื่อก็อันนี้แหละครับ นินจาเต่า โอ้มัน โอ้ยแบต แบตจะหมดแล้วนะครับแบตเหลืออยู่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับเอาให้ดูก่อน บึ้ง ตัวสุดท้ายนะครับที่พ่อกันอยู่บ้านเลยไปเลยนี่บู๊ยเพีย เต่านินจาสายหลอนครับโอ้หลอนนี่เลยโอเคครับ เจอกันอยู่บ้านเด้อครับผมมาที่นี่เราจะตีไปเรื่อยๆครับเพราะนี่มืดออกประมาณบ่ายสามนะครับตอนนี้ แต่ว่าปลาเขาน่าจะได้สามสิบนะมั้งโอเคครับ
ฮัลโหลครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็มาดูปลากันนะครับ ปลาวันนี้ถือว่าได้เยอะมากนะครับผม สำหรับการทดลองเหยื่อ นะครับผมเหยื่อเต่านินจาสายหลอนนะครับ อลองเอาไปทดลองกับหมายข้างทางถนนเส้นบ้านสร้างปราจีนนะครับผม ลองมาดูกันครับผลงานของเราวันนี้นะครับ แต่รู้สึกว่าได้เยอะนะครับได้เยอะอยู่ ปลาวันนี้ก็รู้สึกว่ากัดดีมากครับ เพราะว่าฝนตกด้วยเนาะครับ ฝนตกด้วยแล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันนะครับผม ก็มีโอกาสตีเต็มๆก็จากเช้ามาหาเที่ยงนะครับหลังจากเที่ยงมาหาบ่าย จากบ่ายโมงมาหาถึงบ่ายสองบ่ายสามนะครับฝนตกนะครับ มาหยุดตกก็ตอนประมาณเกือบเกือบบ่ายสามนะครับผม ตกแรงมั่งค่อยมั่งนะครับผมก็เลยขับรถหนีมานะครับมาจนถึง แถวแถวแปดริ้วนะครับไม่มีฝนนะครับผม ทีนี้ผมก็เลยแวะตี ตามหลอดข้างทางนะครับแป๊บหนึ่งก็ได้เพิ่มมาอีก สองสาม ตัวนะครับ โอเค เราก็มาดู ดูปลากันครับ อืมปลา ตายครับผมมันทับกันครับ กล่องกล่องรู้สึกว่ากล่องมันเล็กแต่มันก็ไม่ได้เล็กหรอกครับแต่ว่าเราได้ปลาเยอะเนาะมันทับกัน ครับผม ปลาชะโดไซส์แว้นเยอะมากครับ ตอนนี้ปลาชะโดไซส์แว้นกำลังระบาดครับ ผมจะไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า แบตเอาไปน้อยนะครับผม มันก็ไม่น้อยหรอกครับ มีสามก้อนนะครับผม ก้อนหนึ่งก็ใช้เวลาถ่ายได้แค่ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ทีนี้ผมก็เอาไปถ่ายตอน แรกๆนะครับ ผมกดอัดยาวเลยนะครับ กลัวไม่ได้ช็อตสวยๆนะครับผม <laughs> ทีนี้ก็ ก็ได้ช็อตสวยๆมาหลายช็อตอยู่นะครับผม ทีนี้แบตหมดไวนะครับ ก็เลยได้ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ปลารวมทั้งหมดก็ได้ สามสิบเก้า แต้มนะครับผมสำหรับ ผลงานของเต่านินจาสายหลอนนะครับ สามสิบเก้า แต้มนะครับ ถือว่า กัดดีใช้ดีนะครับสำหรับเหยื่อเต่านินจาสายหลอน ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาผมได้เลยนะครับผม นะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับปลาวันนี้ก็หมานมากครับหมานหมาน ทีนี้ ผมก็ พอฝนหยุดตกก็ตีแป๊บหนึ่งผมก็เข้าบ้านเลยนะครับ ผมกลัวมันมืดนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ผมก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามา รับชมคลิปของผมนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อ มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ผมเข้ามา คอมเมนต์เข้ามาถูกใจผมก็ดีใจนะครับผม สำหรับ คลิปหน้าผมก็ ว่าจะพาไปทดสอบเหยื่อสายลุยนะครับ สายลุย สามจุดห้า กับ สายลุย สี่จุดศูนย์ นะครับผม เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าเหยื่อสองตัวนี้จะเด็ดเหมือนเต่านินจาไหมนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ผมก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ